ในวันนี้เราก็ยังอยู่กับ map All Star Tower Defense เช่นเคย เพิ่มเติมคือตอนนี้ก็เลเวล 50 ไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวคุณยาย Frieren นะครับโลลิคอนแบบถูกกฎหมายในอายุ 900 กว่าปี แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวตัวละครนี้กันนะครับ ก็อย่างแรกต้องมากรอกโค้ดก่อน ในคลิปที่แล้วก็ลืมกรอกโค้ดไปซะงั้นนะฮะ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ 6 โค้ดแล้ว แต่ 4 โค้ดแรกเนี่ยอยู่ในคลิปแรกเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วสำหรับโค้ดที่ 1 นะครับ ก็คือโค้ดนี้เลย very high like นะครับ มีคนกดไลค์เยอะมากๆ ก็เอาโค้ดไปเลย จะได้เป็น gem สุ่มตัวละคร 500 อัน ได้สุ่ม Trial 15 อัน ลูกเต๋าสุ่ม stat 10 อัน แล้วก็แคปซูลสุ่ม costume อีก 3 อันเนาะ ต่อไปอีก 1 โค้ดนะครับ ก็จะเป็นโค้ดนี้เลย One Egg Five Like นะครับ โค้ดนี้ อันนี้ก็ได้ของดีเหมือนกันนะครับ ได้เป็น gem 500 อัน emote จะเป็นเจ้า Cooking Love นะครับ 1 อัน สุ่ม Trial 15 สุ่ม stat 10 อัน แล้วก็ล็อก stat อีก 10 อันนะครับสำหรับโค้ดก็ 2 โค้ดนี้แล้วกันเนาะ อีก 4 โค้ดก็ไปดูในคลิปเก่าเอาละกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าหมดอายุไปหรือยังด้วย มาทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าคุณยาย Frieren ตัวละคร 5 ดาวเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราเรียกว่า Frieren ไปแล้วกันเนาะ ถ้าเรียก Slayer Mage จะแปลกๆไงสำหรับ Frieren เนี่ยรูปแบบโจมตีจะเป็นสีส้มนะครับ หมายความว่าจะโจมตีสีม่วงแรงขึ้น 100%แต่โจมตีสีแดงเบากว่าเดิม 50%นะครับ ก็จัดทีมในการลงด่านให้ดีแล้วกันเนาะ Frieren จะเป็นตัวละครที่ไม่มี EVO เขาเป็น 5 ดาวเนาะ จะเป็น Ascend เลย ซึ่งจะต้องใช้คาถาทั้งหมด 7 อันนะครับ ซึ่งหาได้จากการทำ quest เท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปเนาะในคลิปนี้แหละ แล้วก็ใช้ Ghost ขั้น 1 สีส้มอีก 5 อัน ขั้น 3 rainbow อีก 3 อันนะครับ ส่วน NPC Frieren นะครับสำหรับใครที่หาไม่เจอเนี่ยให้เรามาที่จุด summon ก่อน ซึ่งตัวละครเนี่ยจะอยู่ด้านหลังปราสาทสุ่มตัวละครนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวกระโดดไปจึ๊บชืบชึบชืบนี่ จะเห็นว่า Frieren ยืนคู่กับเอมิยะชิโร่นะฮะ นี่เลย แล้วก็คุยกับ NPC ไปได้เลย ถ้าสมมุติใครที่ผ่านขั้นแรกแล้วเนี่ย มันจะมีขั้น 2 ให้ลงด้วยนะครับ อ่ะคุยกับ NPC ปุ๊บ อันนี้ถ้าสมมติขึ้นไปขั้น 2 ก็คุยกับสีแดงอันนี้ นี่ มันก็จะมี Defeat Slayer Mage Mission 2 อันนี้เราไม่จำเป็นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้ แล้วแม่งโคตรยากเลย แต่ถ้าใครแบบ เอ้ย อยากฟาร์มจริง ๆ เนี่ย เราสามารถลงขั้น 1 ก็พอนะครับ ทีนี้ในส่วนของโอบเพิ่ม stat ตรงนี้เนี่ย Frieren จะใช้เป็นสีส้มนะฮะ สิ่งนี้ก็สามารถหาได้จากการลง challenge เท่านั้นเช่นกันเลยสำหรับตัวนี้เนี่ยน่าจะมีแค่สายโจมตีอย่างเดียวมั้ง เห็นมันมีแค่รูปดาบนะ อันอื่นมันยังล็อกอยู่ไม่รู้ว่าจะปลดยังไง หรือว่าต้องเอาคุณยาย Frieren 3 ตัวมาปลดก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะ อาจจะต้องทำไปเรื่อยๆ มันจะต่างกับอิจิโกะอิจิโกะมาถึงคือเราเลือกได้เลยว่าจะไปสายโจมตีสายระยะสายตีเร็ว แต่นี่คือมันถูกล็อกไว้เนาะ หรือว่าจริงๆ ตัวนี้มาเล่นได้แค่สายโจมตีเท่านั้นวะ ไม่แน่นะ แต่ไม่หรอกมันล็อกไว้คงเอาตัวละครมาปลดแหละ ก็สำหรับเรื่อง potential เรื่องโอบตรงนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ส่วนความสามารถพิเศษเพิ่มเติมของ Frieren เนี่ยรู้สึกจะไม่มีนะครับ เมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆ อย่างเช่น เอเลนเยเกอร์หรือเยอร์เกที่สามารถเรียก summon ไททันออกมาช่วยได้ หรือจะเป็นตัวหนวดดำที่จะมีเขียน slow อย่างนี้ แต่ Frieren ทำอะไรไม่ได้เนาะไม่มีความสามารถเพิ่มเติม แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวละครประเภท heal ก็คือวางไว้ที่สูงก็สามารถโจมตีตัวละครที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วก็บนบกได้ทั้งคู่เลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนไปเริ่มขอทำการ re stat สักนิดหนึ่งละกัน พอดีรู้สึกว่า cooldown เนี่ย speed ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อ่ะ ล็อกช่องแรกไว้ช่อง 2 S บวก B โอ้ S S S ว่ะ อันนี้ล็อกเลย แล้วก็อู้ S S อันนี้คือแจ่มแล้วนะ คิดว่าน่าจะสุดแล้วด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราทำ Ascent ขึ้นมาใช่ไหม Ascension เนี่ย มันก็จะเป็น S S S 3 อันไปเลยนะครับ นี่ แบบนี้ขึ้นมา S S S 3 อัน ถือว่าแจ่มมากๆเลย ถ้าเป็น shiny นี่คือแบบโคตรดี โคตรแจ่ม โคตรเอา เราเล่นแค่ตามตัวอวยเว้ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปลงในด่านของตัวหาคาถาแล้วกัน คือเราไม่จำเป็นต้องลง mission 2 ก็ได้นะ เราสามารถมากดอันนี้แล้วก็ลง mission 1 ได้เหมือนกัน เพราะว่า mission 2 นี่ยากกว่า 1 แบบยากกว่ามากเลย แนะนำว่าถ้าใครไม่ค่อยมีตัวละครลงแค่ขั้นแรกอะ่ะ แล้วก็ปลดก็พอนะครับ เอาจริงตัวด่านแอบยากนะ มันไม่ได้แบบเป็นทางเดินปกติอ่ะ อันนี้ถ้ามันพลาดเราตกก็ต้องมานั่งเดินใหม่เว้ย มาถึงก็ลงตัวฟาร์มเงินไปก่อนเลยเผื่อจะขึ้นใน wave ที่ 2 ต่อนะครับ ส่วนตัวละครที่แนะนำเนี่ยแนะนำว่าใช้ตัวละครประเภทสีแดง จะตีตัวละครใน map นี้แรงขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอมาดูแล้วกัน ตัวละครที่พี่ใช้ก็จะเป็นอิจิโกะร่าง Hollow เนาะ ตัวนี้เป็นสีแดงแล้วก็ damage โคตรแรงเลย ตัวละครบอส Frieren เนี่ยเลือดจะเป็นสีถ้าจะไม่ผิดเป็นสีส้ม เพราะงั้นถ้าเอาตัวละครตัวสีแดงตีเนี่ยจะ damage แรงขึ้น 100%นะครับ อิจิโกะนี่คือได้เปรียบมาก หวดแป๊บเดียวเลือดหมด 50,000ปึ๊บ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 โอเค เอ้า นี่ ถ้าสมมุติเราตีไม่ตายมันจะไปโผล่ข้างล่างเว้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งจะตายอยู่แล้ว ขาดแค่800เอง อ่ะ วางไปหวดปุ๊บ จบเรียบร้อย อันนี้ wave แรก wave 2ก็จะเลือดแค่200,000กว่านะครับ ไม่ได้ยากมาก แต่ว่า wave 2เนี่ยบอสเขาจะมี skill ในส่วนของติด stun นะฮะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วย อาจจะต้องลำบากนิดนึงก็คือเพราะติด stun เนี่ยมันจะติด stun 120 วิ ก็ทำการขายแล้ววางใหม่ไปเลย ส่วนตัวบอสนะครับเลือด 225,000 ก็เยอะระดับหนึ่งแล้วกันระดับหนึ่งแต่ไม่ได้มากเนาะยังสามารถเคลียร์ได้แบบชิวๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวพี่วาง Frieren มาช่วย damage เพิ่มด้วย จริงๆ เทคนิคในการผ่านด่าน <laughs> ไปดักหน้าประตูจะง่ายกว่าเว้ยแต่พี่เผลอมาวางตรงนี้ อันนี้พลาดพลาด นี่โดน skill stun และทีมเราเนี่ยปื๊บโดน stun ปุ๊บ 120 วิโคตรนานเลย ขายเลยตัวไหนติด stun ขายด่วนๆเลย ขายแล้ววางใหม่แบบรวดเร็ว หนวดดำเนี่ยโคตรมีประโยชน์เลย ช่วงเวลาลงด่านพวกเนี้ยวาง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 ขายวาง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  ปึ๊บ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 จริง ๆ เราใช้แค่ Frieren ตัวละครตัวเดียวก็ผ่านเหมือนกันนะ พี่เคยลงผ่านรอบแรกอยู่ ไม่จำเป็นต้องใช้อิจิโกะก็ได้ วาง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 ปาดปาดโคตรไว เอ้ย พี่ลืมวางลูรูทว่ะ <laughs> ลูรูทมันจะเป็น buff เพิ่ม damage นะฮะ อันนี้ลืมวางลืมวาง แต่ช่างมันไม่เป็นไร ยังไงก็ผ่านได้อยู่ ปืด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 เรียบร้อย พอเราผ่านเนี่ยก็จะได้คาถามาหนึ่งอันนะครับผม นี่กดไปกดไปปึ๊บปึ๊บได้คาถาหนึ่งอันได้ gem หนึ่งอัน คือถ้าใครจะฟาร์มต่อก็ลงเรื่อยๆจนครบ 7 อันก็ได้นะ ไม่ต้องไปนั่งลง mission 2 mission 2พี่เองก็เคยลงไปรอบหนึ่งนะครับ แต่ไม่ผ่าน ถ้าใครจะฟาร์มต่อก็กด replay แล้วก็เริ่มต่อเรื่อยๆได้นะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการเก็บครบ 7 อันก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว Ascension ในคลิปนี้เลยละกันนะฮะ เมื่อกี้ก็ทำการฟาร์มคาถาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ Ascend หรือ Ascension เนี่ย เรามีคาถาครบอุ๊ขาดตัว Ghost สีส้มว่ะ Ghost สีส้มเนี่ยเราก็สามารถไปใช้เจ้า Ghost Egg นะครับ 10 อันต่อ 1 ชิ้นนะฮะ กดไปเรื่อยๆเลย อ่ะ transform แล้วก็กด 1 2 3 4 5 ใช้ 50 อันปุ๊บ เลือกเป็นสีส้มมา โอเค ตอนนี้ก็ของวัตถุดิบในการ Ascend ครบเรียบร้อย ไปกด Ascend เลย พอเรากด Ascend นะครับ จะเห็นว่ามันจะบอกว่าบวก stat status ทั้งหมดเนี่ย 20%เยอะนะ แล้วก็เพิ่ม slot potential เนี่ย ก็บวกมาอย่างละ1เนาะ ใครเป็น SS ก็เป็น SSS 3 ตัวนะฮะ ส่วนเจ้า Ghost นี่หาจากไหน Ghost สามารถหาได้จากการลง challenge เลย อ่ะเดี๋ยวพามาดูด้วย กดไป นี่ แต่ละด่านจะได้ของไม่เหมือนกันก็เลือกด่านดีๆเนาะ อันนี้เนี่ย quest รายวันก็จะมี ghost drop เหมือนกัน ถ้าลงแบบ expert เนี่ย ก็จะได้เป็นตัวสีรุ้งด้วย หรือจะลงแบบเป็นรายชั่วโมง อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลงธรรมดามีโอกาสได้รุ้งขั้น 2 ด้วย แต่ถ้าสมมติจะหารุ้งขั้น3 rainbow เนี่ย ก็ต้องลงแบบ expert หรือก็คือ 3 ดาวเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ ghost หรือผีเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้น 1 2 3 ก็ตามนี้เลย แต่ละตัวเนี่ยก็จะใช้ไม่เหมือนกันเนาะ บางตัวก็จะใช้ ghost 2ด้วย แต่ Frieren เนี่ยใช้แค่ ghost 1แล้วก็ ghost 3 2 อันเท่านั้นนะ มาเดี๋ยวเรามาทำการ Ascend กันเลยดีกว่า กด Ascend ไป แล้วก็ใช้เงินอีก 5,000 นะครับ ในการปลดล็อกด้วย พอกดปุ๊บเนี่ย stat ทั้ง 3 อันก็จะขึ้นเป็น SSS จริง ๆ เวลา Ascend อยากให้ตัวละครมันดูแบบเปลี่ยนโมเดลด้วยเนาะ ถ้ามันเปลี่ยนจะดีมากเลยแบบ มันไม่ต้องซ้ำจากเดิมอะเพราะตัว 5 ดาวมันไม่มี EVO ใช่ปะล่ะ หรือว่าบางตัวมันอาจจะมีในอนาคตก็ได้อือหือ stat โคตรสุด stat เป็น SSS 3 อันเรียบร้อย ถ้าเป็น shiny นี่คือแจ่มกว่านี้อีก อีกอันที่ต้องเปลี่ยนคือ Trial นะครับ Trial เราใช้ template ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไว้ในอนาคตค่อยไปเปลี่ยนละกันเนาะ อ่ะ สรุปสำหรับคุณยาย Frieren หรือ Slayer Mate ก็ประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะ ส่วนตัวพี่มักจะเล่นตามตัวละครที่เราอวยมากกว่าเว้ย ไม่ได้จัด meta เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาจริงจังไง แต่ว่าช่องพี่มันจริงโจ้อะเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า